สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้วันที่ 8 นะคะ เดือนมีนาคม 2565 นะคะ ก็ห่างหาย รีวิวนะคะ สินค้ารีวิว ต่างๆนะคะ วันนี้ก็ไร่ด้วยสองมือแม่ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู การแปรรูปของน้ำอ้อยคั้นน้ำนะคะ เชื่อว่าปีนี้ทุกคนน่าจะประสบปัญหาเกี่ยวกับ โควิดต่างๆนะคะ แล้วก็หน้าหนาวที่ผ่านมาก็น้ำอ้อยถ้าเราคั้นเป็นน้ำอ้อยมันก็จะขายไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าช่วงที่หน้าหนาวที่ผ่านมาก็จะไม่ค่อยมีใคร ก็มีแต่มันมีไม่เยอะนะคะสำหรับการขาย น้ำอ้อยคั้นน้ำสดนะคะ เราก็เลยมีแนวคิด นะคะ แนวคิดที่จะ ทำยังไงให้อ้อยมันอ้อยที่เราปลูกไว้อะค่ะ ถ้าคนที่ปลูกเยอะๆ บางที การส่งออกหรือว่าการขายมันไม่มากพอแล้วนะคะ ก็เลยมีแนวคิดที่จะทำน้ำอ้อยแบบ ให้มันอยู่ได้นานๆนะคะ ก็เลยทำ แปรรูปน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยอันนี้เป็นน้ำอ้อยคั้นน้ำ ของที่สวนนะคะ เกษตรอินทรีย์ก็จะมีทั้งหมด3สายพันธุ์นะคะ แต่วันนี้เราทำแค่2สายพันธุ์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้นะคะ การแปรรูปก็ มีตั้งแต่เอาน้ำอ้อยนะคะ มาคั้นน้ำแล้วก็รีดน้ำออกนะคะ แล้วเราก็นำมา ต้มนะคะ มาเคี่ยว ของที่บ้านนี้ก็จะใช้เตาแก๊สนะคะ การเคี่ยวก็แล้วแต่ ปริมาณของน้ำอ้อยที่เราเอามาเคี่ยวในแต่ละครั้งนะคะ ถ้าเราเคี่ยวไม่เยอะมันก็จะสุกไวนะคะ มันก็จะเสร็จไว แต่ถ้าเราเคี่ยวเยอะมันก็จะใช้เวลานิดนึง ของที่สวนก็วันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้เราเคี่ยวอยู่ที่9กิโลนะคะ น้ำอ้อยสด9กิโล ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ถ้าเป็นเตาแก๊สนะคะ อันนี้คือพูดถึงเตาแก๊สนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็ถ้าเราไม่มีพิมพ์แล้วก็หาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ในบ้านนะคะ มีอะไรทำเป็นพิมพ์นะคะ แบบนี้ก็ได้ ก็คือทดลองก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชม ใน YouTube เขาก็จะมีบอกวิธีทำน้ำอ้อยคั้น แปรรูปน้ำอ้อยนะคะ เราก็เข้าไปเรียนรู้ดู อันนี้ก็คือนำสิ่งที่ไร่ด้วยสองมือแม่เอามาแปรรูปนะคะ แล้วก็ เอามาติดสติกเกอร์ อันนี้คือเอาสติกเกอร์ของน้ำอ้อยคั้นน้ำมาติดนะคะ ก็คือ เอามาให้ดูนะคะเป็นตัวอย่าง แล้วใครก็บางคนก็ส่งตามร้านนะคะขายส่งก็ได้นะคะพวกน้ำอ้อยนี่อย่างเงี้ยก็คือได้มาแบบนี้นะคะอันนี้คือน้ำอ้อย นะคะเราจะใช้พิมพ์แบบนี้เลยนะคะเราไม่ได้ไปซื้อพิมพ์อะไรมากมายเราลองใช้แบบนี้ดู แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะน้ำอ้อยไซรัป คือเคี่ยวครั้งเดียวเราได้2อย่าง3อย่างนะคะเนี่ยแบบนี้ ก็คือเป็น เอาสติกเกอร์กล้วยฉาบมาติดนะคะแต่จริงๆแล้ว เอามา มันเป็นน้ำอ้อยไซรัปก็จะได้สีประมาณนี้นะคะเขาเข้มข้นนะคะท่านผู้ชมนี่ ก็คือเอามาให้ดูนะคะสติกเกอร์ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเอามาติดเฉยๆก็คืออันนี้ เนี่ยเป็นน้ำอ้อยก้อนที่เรา ใส่แล้วค่ะก็จะติดถุงแบบนี้ให้ดู สวยงามนะคะแล้วเราก็ทำสติกเกอร์นะคะ ให้มันดูดีแล้วก็ส่งตามร้านต่างๆได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นแบบนี้แบบง่ายๆนะคะนี่ แบบนี้ก็คือไม่มีพิมพ์นะคะก็คือใช้ช้อน ในการตักออกมาเราต้องตักในตอนที่เขาอุ่นๆนะคะอย่าให้เขาเย็นถ้าเขาเย็นแล้วเขาจะแข็งตัวนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นน้ำอ้อยสีลำนะคะสำหรับกินกับกาแฟเนี่ยค่ะถ้าจะให้แบบว่า มันบดมากก็จะเป็นแบบนี้นะคะให้มันแห้งๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราถ้าใครชำนาญเรียนรู้ ทำบ่อยๆก็จะชินนะคะ แต่พยายามอย่าให้ไหม้ก็พอนะคะท่านผู้ชมถ้าไหม้ก็คือ ไม่ได้ต้องเคี่ยวใหม่ ทิ้งเลยมันเหม็น นะคะท่านผู้ชมก็วันนี้ก็เอาสาระดีๆนะคะสำหรับการแปรรูป น้ำอ้อยคั้นน้ำอันนี้ก็คือ ลืมบอกว่าสายพันธุ์นะคะสองอย่างนี้ก็จะคนละสายพันธุ์นะคะท่านผู้ชม อันนี้เขาก็จะเป็น สุพรรณ50นะคะนี่สีพันสุพรรณ50ก็จะเป็นสีนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สายน้ำผึ้ง นี่ค่ะสายน้ำผึ้งก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะสีเขาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือสุพรรณ50เขาก็จะออก ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็ที่ขุดขวนนี่ก็เป็นสุพรรณ50นะคะ อันนี้ก็คือสายน้ำผึ้งนะคะท่านผู้ชมก็สีก็จะสวย สีเขาจะเข้มต่างกันนิดหน่อยนะสำหรับการแปรรูปนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าอ้อยสายน้ำผึ้งนี่เขาจะมีรสหวานมากเราเหมาะสำหรับทำ เป็นน้ำตาลอันนี้น้ำตาลก้อนน้ำตาลสีลำอย่างเงี้ยสีเขาจะสวยนะคะท่านผู้ชม นะคะ ใครไม่มีพิมพ์ก็เอาแบบนี้นะคะทำแบบนี้แล้วก็ทำแต่ว่าผ้านี่เราต้องชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำแล้วก็เอามาวาง อุปกรณ์ก็เอามาวางให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็ พอเขาอุ่นๆก็เทลงไปในพิมพ์เนี่ยนะคะ การเคี่ยวก็ไปดูใน YouTube ได้นะคะก็จะมีหลายFacebook เขาแนะนำนะคะทาง Facebook ทางYouTube นะคะท่านผู้ชม ทาง YouTube เพจต่างๆนะคะ นี่ค่ะการแปรรูปนะคะก็เราก็มีทางออกมากมายนะคะสำหรับอ้อย ใครที่มีอ้อยเยอะๆสำหรับมือใหม่ไม่มีทางออกนะคะก็ลองดูนะคะ นี่ค่ะ สมัยก่อนเราก็เคยเห็นแต่ ปู่ย่าตายายเขาก็จะทำเป็น เขาเรียกอะไรเป็นฉลอมที่ใส่น้ำอ้อยนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ง่ายหน่อยหาซื้ออุปกรณ์หาซื้ออะไรที่มาบรรจุให้มันดูสวยงาม นะคะ แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่แนวคิดไอเดียว่าจะไปยังไง เนี่ยค่ะน้ำตาลไซรัปนะคะไซรัปน้ำอ้อย เป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะเวลาจะกินชากาแฟหรือว่าอะไรก็ได้ของหวานอะไรก็ได้นะคะ เป็นน้ำอ้อย 100% นะคะ ง่ายๆก็จะมีเนี่ยความ เหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะท่านผู้ชมสวยงามเหมือนน้ำผึ้งเลย สีสวย นะคะ ลองดูนะคะคนไหนที่มีสวนอ้อย ก็เอามาแปรรูปดูแล้วก็ใครมี ตลาดส่งแล้วก็ส่งตามตลาดอะไรได้เราไม่จำเป็นต้องขายเฉพาะน้ำอ้อยคั้นน้ำนะคะท่านผู้ชม มีทางออกกันนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยที่ตลับที่ยังไม่ได้ออกก็จะประมาณนี้นะคะนี่ สีสวยมาก นี่ค่ะ สีสวย นี่คืออ้อย สายน้ำผึ้ง นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ